ผักสลัดจะเจอโรคใบจุดใบด่างในช่วงหน้าฝนทุกๆผักอะครับที่เราเห็นว่ามันเป็นใบเหลืองๆแล้วเป็นจุดๆนะครับ ที่มันเกิดจากเชื้อราครับ
ใช่ครับ
ก็คือใช้ตัวไตรโคเดอร์มาตัวนี้ ซึ่งมันสามารถเอาไปหย่อนลงในกล่องโฟมได้ เอาใส่ไปงี้เลยไม่ต้องฉีกถุงแล้วนะครับหนึ่งถุงจะผสมอ่าจะใส่น้ำได้ที่ ยี่สิบห้า ลิตรนี่เราอยู่ประมาณไหนบอกว่า เนี่ยครับอืม
ทำได้อยู่ครับยี่สิบยี่สิบห้าลิตร
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเนี่ยเรา เราก็โคเลนะครับ อ่าอาจจะคนหน่อยๆอ่ะทิ้งไว้เลยดีกว่า หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับทิ้งไว้อย่างเงี้ย ให้เขาละลาย สมมติว่าผ่านไปแล้ว หนึ่งชั่วโมงเราอยากฉีดละเราก็มาโคเลนะครับ คน
ถ้าจะให้ดีก็คือคนอยู่เรื่อยๆทุกๆหนึ่งชั่วโมง
เขาคือเชื้อรานะครับเขาคือเชื้อราเดี๋ยวเขาจะ
ชลาดี
เชื้อราดีที่จะไปทำลายเชื้อราเชื้อราร้ายไปกำจัดเชื้อราร้ายทำให้เป็นโรคใบจุดใบด่างที่ทำให้เป็นโรครากเน่าโคนเน่าทุกอย่างในในดินก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจะเหม็นเลยนะเนี่ยแขนเสื้อที่โดนเนี่ยจะเหม็นเลยนะเพราะเขาคือเชื้อราไงครับ
ใช่ครับ